อายุประมาณอ่าห้าวันประมาณห้าวันนะครับ
ค่ะ ห้าวันนะคะ
อ่าเป็นสายแข่งอ่าเวียดนามเว
ค่ะ
เผือกคู่นี้อะครับตัวหนึ่งจะเป็นตาแดง
ค่ะ
ตาตาแดงอ่าทับทิมอีกตัวจะเป็นตาแดงน้ำมันครับผู้เกิดหัวอินทรีเนี่ยสองตัวนี้เป็นเพศเมียครับราคาอยู่ที่ สามพัน บาทพร้อมใบตัวนี้เปิดสำนวนได้แล้วก็มีร้องเพลงเบิ้ลสำนวนเดิมๆด้วยก็คือเราจะโชว์ว่านกเชื้อสายเนี้ย
ค่ะ ค่ะ
ไอ คิว ดี
ค่ะ
อ่าสำหรับอังกฤษถ้าเป็นลูกป้อนอยู่ที่หนึ่งร้อยบาท
หนึ่งร้อย
อังกฤษลูกป้อน
หนึ่งร้อย
ใช่ครับใช่ใช่ใช่สีขาวนี้เป็นฮอลแลนด์ธรรมดาครับหกสิบบาท
ค่ะ ฮอลแลนด์ หกสิบนะคะ
หกสิบบาทลูกป้อน
ไซส์นี้ค่ะ
ฟอร์พัดครับ
ค่ะ
นี่เขาเริ่มกินเองได้แล้ว
อ่า เริ่มกินแล้วค่ะ กินโชว์เลย
อ่าครับ
พี่หนึ่งขายราคาเดียวกันหมดเลย
เดียวหมดเลยครับเดียวหมดเลยหนึ่งร้อยบาท
ค่ะ หนึ่งร้อยนะคะ
ใช่ใช่ตรงทั่วไปอะครับก็หนึ่งร้อยแปดสิบถึงสองร้อยบาท
ค่ะ อันนี้เท่าไหร่อะคะเนี่ยพี่
นะครับราคาขึ้นมานิดนึงสองร้อยบาทครับ
อันเนี้ย สวัสดีค่ะ ครอบครัวโอริพากินพาเที่ยวค่ะ คลิปนี้เราอยู่กันที่ตลาดสมบัติบุรีนะคะ วันนี้เราจะมาอัปเดตราคานกกรงหัวจุกที่ร้านหนอนสยามกันค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งไว้คอยแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยค่ะ
ครับสำหรับคู่นี้อะครับอายุประมาณอ่าห้าวันประมาณห้าวันนะครับ
ค่ะ ห้าวันนะคะ
อ่าเป็นสายแข่งอ่าเวียดนามเว
ค่ะ
ครับ
อันนี้เรายังต้องกกไฟไหมพี่หนึ่ง
ก็ยังคงกกไฟครับ
ค่ะ
กกไฟที่ประมาณสักสามสิบสอง สามสิบสามองศา
ค่ะทั้งวันทั้งคืนไหมพี่หรือว่า
ครับ ทั้งวันทั้งคืนครับเพราะช่วงนี้อากาศค่อนข้างสวิง
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ลักษณะที่เขาทำแบบนี้นี่คืออะไรพี่หนึ่งจะกินเหรอคะ หรือว่าอะไรคะเนี่ย
อ่าใช่เขาจะร้องขออาหารอยู่ตลอดแต่ว่าเราเนี่ยจะป้อนประมาณชั่วโมงละครั้งนะครับ
อ๋อร้องขออาหาร ค่ะ
ชั่วโมงละครั้งจนถึงห้าหกโมงเย็นเราก็หยุดได้
ค่ะ
ครับ
ไซส์นี้ก็ต้องดูแลเป็นพิเศษหน่อยนะคะอย่างนี้ค่ะ
ใช่ใช่ครับใช่ใช่
แต่ถ้า
คิดว่าสามสี่วันก็น่าจะยืนคอได้แล้ว
โอ้ สามสี่วันเหรอคะ
สามสี่วันครับ
ค่ะ
เหมือนตัวพี่นี่ก็ผมว่าน่ะประมาณสองสามวันก็น่าจะยืนได้แล้ว
อ๋อ อันนี้เป็นพี่
ใช่เป็นพี่เป็นน้องใช่ครับข้อนี้ได้มาสองตัว
อันนี้เป็นน้อง ได้สองตัว
ได้สองตัวใช่ครับ
ไข่กี่ฟองพี่
ไข่ออกมาสามครับแต่ว่าฟักมาสอง
อ๋อแต่แต่ได้สองนะคะ
ได้สองครับอีกฟองไม่มีเชื้อ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
พี่หนึ่งก็จะเริ่มปล่อยขายก็ต่อเมื่ออายุหนึ่งเดือน
ใช่ประมาณหนึ่งเดือนใช่ครับ
ค่ะ
เวียดนามเวอันนี้คือเอกลักษณ์ของเขาอะครับมันคือเป็น่ยังไงครับ
ครับ ครับ อา เป็นเป็นเป็นเอกลักษณ์ของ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 โซนนี้คือนกเขาจะร้องเบิ้ลเยอะ
ค่ะ ค่ะ
ครับเบิ้ลเยอะแล้วก็มีผลงานในสนามค่อนข้างจะหลายตัวแล้วครับก็คนสนใจเยอะครับสำหรับสายนี้
ถ้าหนึ่งเดือนนี้พี่หนึ่งราคาเท่าไหร่อะคะ
ก็เหมือนเหมือนเดิมครับตัวผู้
ค่ะ
สองพันห้าร้อย พร้อมใบตัวเมีย สองพัน เดี๋ยวมีคอกพี่ครับที่จะรอส่ง
ค่ะ ค่ะ
ครับสำหรับสายนี้มีมีมีคอกพี่อยู่ครับ ครับสำหรับอ่าเผือกคู่นี้ครับตัวหนึ่งจะเป็นตาแดง
ค่ะ
ตาตาแดงอ่าทับทิมอีกตัวจะเป็นตาแดงน้ำมันครับ
อ๋อมีตาแดงน้ำมันกับทับทิม
ครับตาครับโดยปกตินกเผือกเนี่ยจะจะตาแดงน้ำมันทุกตัวอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
ครับแต่ว่าอีกตัวหนึ่งจะพิเศษคือเป็นตาแดงทับทิม
ค่ะ เขามีเชื้อสายมาจากพ่อไหมพี่หรือว่าพ่อแม่อะไรไหมหรือว่า
ครับ อ่าต้องเป็นลูกผสมที่ผ่านการการข้ามสาย
ค่ะ
การข้ามสายมาจากพวกอ่า นกเขม่า ครับ
ถ้าตาอย่างนี้นี่คือราคาเขาเป็นไงพี่ราคา
ใช่ ราคาเขาก็จะดีกว่านก
จะดีกว่า
จะดีกว่าครับดีกว่า
ค่ะ อายุเท่าไหร่คะพี่เนี่ย
อ่าสองตัวนี้ก็ประมาณ สัปดาห์กว่าๆเกือบสองสัปดาห์นะครับเกือบสองสัปดาห์แล้ว
แสดงว่าเขาโตไวเหมือนกันนะคะเนี่ย
เขาโตไวเหมือนกันครับโตไวเหมือนกัน
ค่ะ มีคนจองหรือยังคะนี้
อ่าสำหรับตัวตาแดงมีคนจองแล้วครับ
ค่ะ
มีคนจองแล้ว
พี่หนึ่งก็จะปล่อยไปต่อเมื่อหนึ่งเดือน หรือว่าลูกค้ามารับเองคะเนี่ยนี้
อ่าก็ อายุประมาณหนึ่งเดือนกว่าๆครับ
ค่ะ
เดี๋ยวเราขอขอขอค้าออกเอกสารเรียบร้อยแล้วก็ให้ลูกค้าก็มารับได้ครับ
ค่ะ ค่ะ พี่หนึ่งปล่อยไปเท่าไหร่นะ
ตัวนี้ปล่อยไปสองหมื่นครับโดยที่ไม่เช็คเพศ
ค่ะ ยังไม่เช็คเพศเหรอคะ
ไม่เช็คเพศด้วยครับ
อ๋อ
ครับเราเราคุยจบกันที่ราคานี้เพราะงั้นถ้าว่าผลเช็คเพศออกมาเป็นเพศผู้นี้ลูกค้าก็
ค่ะ
อาจอาจจะอ่าถือว่าได้กำไรไป
ค่ะค่ะ
ครับเพราะว่าจริงๆแล้วถ้าเป็นเพศผู้ตาแดงค่อนข้างจะมีราคาสูงกว่านี้
ราคาก็จะสูงกว่านี้ใช่ไหมคะ
สูงกว่านี้แน่นอนครับสูงกว่า
แล้ว
ค่ะ
นี้แน่นอน
แล้วถ้าถ้าตาตาดำอะครับ
ถ้าเป็นตาดำเนี่ยเรายังผมก็ยังคงขายราคาเดิมอยู่ครับก็คือถ้าเป็นเพศผู้ หนึ่งหมื่น พร้อมพร้อมใบ
ค่ะ
ครับสำหรับเพศเมียก็คือ แปดพัน พร้อมใบกำกับการจำหน่ายครับก็ยังเป็นราคาเดิมอยู่
ค่ะ ค่ะ
ครับ ครับสำหรับคู่นี้อะครับก็เป็นอ่าห้าสิบแก้มใหญ่ตัวหนึ่งกับอีกตัวเป็นลูกเชื้อของโอวัลตินครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับเสียดายพวกนี้ได้มาอย่างละตัว
ได้อย่างละตัวนะคะค่ะ
ใช่ครับใช่ครับ อืม ราคาอ่าเพศผู้ สองพันห้าร้อย เพศเมีย สองพัน พร้อมใบ
ค่ะ
ครับ
อายุเท่าไหร่คะพี่นี้
อ่าคู่นี้ก็ประมาณ สัปดาห์นิดๆประมาณแปดวันนะครับประมาณแปดวันแปดเก้าวัน
อ๋อ ค่ะ อ๋อ เขาก็ตัวโตเร็วกันเหมือนกันนะคะพี่นะ
โตไวครับเมื่อสองวันที่แล้วเพิ่งยืนคอเอง
ค่ะ
<laughs> ครับไอตัวกำไรสีเขียว
ค่ะ ค่ะ ตอนนี้เก่งแล้วใช่ไหมคะเนี่ย ยืนยืนเก่งหรือยังตอนนี้
ใช่ครับใช่ครับยืนเก่งแล้วครับ
ค่ะ
เก่งแล้วครับ
พี่หนึ่งเริ่มให้เขากินกล้วยอายุเท่าไหร่อะคะเนี่ย
จริงๆไซส์นี้ครับเริ่มเริ่มเริ่มหัดได้แล้ว
ค่ะ เริ่มหัดได้แล้วใช่ไหมคะ
โดย ใช่ครับโดยเราอ่าเป็นคนเขี่ยกล้วยแล้วก็ป้อนเขาให้เขาเห็นจุดที่ที่เขาต้องจิกแล้วเขาก็จะจิก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ตามเราครับ
อ๋อค่ะ
ครับแต่ถ้าว่าใครมีนกนกอ่าคอกพี่ที่จิกกล้วยเป็นแล้วเนี่ยก็จะดีเขาจะจิกตามกันซึ่งจะช่วยเขาได้กินเร็วยิ่งขึ้นครับ
ค่ะ อ๋อ ก็คือเหมือนการเลียนแบบหรือว่าดูพฤติกรรมกันใช่ไหมคะนี้
อ่ามีการเลียนแบบใช่ดูพฤติกรรม
ค่ะ
อ่าดูพฤติกรรมกันครับ ครับสำหรับคู่นี้ครับเป็นเป็นสายเวียดนามเวครับ
ค่ะ
อ่านี่เป็นคอกพี่ที่รอเตรียมส่งให้ลูกค้าเป็นผู้ตัวเมียตัวครับคอกนี้ได้สองตัวครับ ครับ
อันนี้รอส่งนะคะ
อ่ารอส่งครับรอส่งเช็คเพศเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ครับ
อันนี้ก็ราคา
ครับสองพันห้าตัวผู้ตัวเมียสองพัน
ค่ะ ค่ะ
ครับ
อันนี้พี่หนึ่งก็ส่งให้ลูกค้าต่างจังหวัดใช่ไหมคะ
อ่าสำหรับตัวผู้เดี๋ยวลูกค้าเขามารับ มารับมารับเองที่หน้าร้าน
ค่ะ ค่ะ
ครับ
แล้วอีกตัวหนึ่งอะคะ
อีกตัวหนึ่งเป็นตัวเมียนี้อ่าเดี๋ยวก็ก็เขาก็มารับที่หน้าร้านเหมือนกันครับ
ค่ะ
สายสายนี้ทั้งผู้ทั้งเมียค่อนข้างจะขายดีครับ
ค่ะ
ครับ
เราดูไม่ออกเลยใช่ไหมครับว่าตัวผู้ตัวเมียถ้าไม่ได้เช็คเพศ โดยการจับ
ถ้าว่าอ่าอายุสองเดือนเราจะดูออกครับ
ดูจากอะไรคะพี่
เราดูจากอ่าหัวปีกถ้าเป็นตัวผู้จะหัวปีกส้ม
ค่ะ
แล้วก็ดูที่ขนหน้าอกถ้าว่าตัวผู้ขนหน้าอกเขาจะเขาจะมีขนที่หน้าอกสองชั้น
ค่ะ
ครับแต่เวลาเราขายเนี่ยอ่าเราเราเราใช้การเช็คเพศ
อันนี้ เพื่อการชัวร์
จะ อ่าใช่ครับดีที่สุดครับ
ค่ะ เพื่อชัวร์นะคะ อันนี้แต่อันนี้ก็คือแค่ดูเบื้องต้นใช่ไหมคะพี่
ครับ อ่าแค่ดูเบื้องต้นใช่ครับใช่ครับ
ค่ะ
ครับ
ตื่นตื่นนิดนึงนะคะเนี่ย
ใช่ครับ ยังป้อนอยู่นะครับคู่นี้
อ๋อ ยังป้อนอยู่เหรอคะ
ใช่ใช่ผมยังคงป้อนอยู่ยังป้อนได้อยู่
ค่ะ ป้อนกี่มื้อคะพี่
อ่าผมก็ป้อนจริงๆคู่นี้เขาเริ่มกินเองได้ก็จะไม่ค่อยถี่มากก็เราก็ป้อนเป็นระยะ
ค่ะ เขาก็เริ่มกินเองได้บ้างแล้วนะคะ
ครับเป็น ใช่เขาเริ่มกินเองได้มั่งแล้ว ครับสำหรับ อ่าชุดนี้ครับเป็นคู่เกิดของเทาอ่อนกับเทาท็อป
ค่ะ
ครับเป็นลูกเชื้อทุกตัว
ค่ะ
ครับราคาก็จะอยู่ที่อ่า สองพัน บาทพร้อมใบ ไม่เช็คเพศนะครับสำหรับชุดนี้เพราะว่า
ค่ะ อันนี้ยังไม่ได้เช็คเพศ
ไม่ได้เช็คเพศเพราะว่าเทาโดยส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นเมียซะมากกว่า ครับ
อ๋อพี่หนึ่งคิดว่าคือเป็นตัวเมีย
เป็นตัวเมียซะมากกว่าใช่ผมก็จะรอถ้าว่านกสองเดือนแล้วแล้วเนี่ยผมก็จะจับเช็คเป็นตัวตัวไปถ้าตัวไหนที่มีแววว่าเป็นตัวผู้ผมจะส่งเช็คเพศ
ค่ะ ค่ะ
ครับแต่ถ้าเป็นตัวเมียเราไม่เช็คสำหรับเทา ครับ
แล้วแล้วถ้าเกิดลูกค้าอยากให้เช็คเพื่อความชัวร์ล่ะคะพี่ได้ใช่ไหมคะ
ได้ครับ ได้ได้ได้คือลูกค้าสามารถเลือกตัวก่อน
แล้ว อ๋อ
แล้วก็เขาอาจจะต้องจ่ายค่าเช็คเพศเอา
ประมาณเท่าไหร่อะคะพี่
อ่าสองร้อยห้าสิบบาท
ค่ะ ประมาณสองร้อยห้าสิบนะคะนี้ค่ะ
ใช่ครับใช่ครับ ครับ
นกอายุเท่าไหร่นะคะพี่อันเนี้ย
อันนี้เดือนกว่าแล้วครับ
ค่ะ
เดือนกว่า
อันนี้มีคนจองหรือยังคะเนี่ยอันนี้
ยังครับเพราะว่า
ยังใช่ไหม
ผมมองว่าเป็นเพศเมีย
ค่ะ
ครับ
เพศเมียก็จะไปช้ากว่าเพศผู้
ไปช้ากว่าใช่ใช่เพราะเพศเมียส่วนใหญ่คนเอาไปเอาไปเพื่อทำการเพาะพันธุ์
ค่ะ
ครับ สำหรับคู่นี้ครับอ่าเป็นคู่เกิดหัวอินทรีครับ
ค่ะ
ก็เป็นเพศเมียทั้งคู่ราคาอยู่ที่ สามพัน บาทพร้อมใบครับ ครับ
นกอายุเท่าไหร่นะพี่
อ่าคู่นี้สองเดือนแล้วครับสองเดือนแล้ว
ค่ะ
ครับ ก็ สำหรับคู่เกิดหัวอินทรีครับบางคนก็จะเอาไปไปเข้ากับเผือกเพื่อจะไปทำสายหัวอินทรีเขาสามารถที่จะจ่ายเผือกได้ด้วย
ค่ะ ค่ะ
ครับ
รอลุ้นใช่ไหมคะพี่ว่าเขาก็สามารถที่จะจ่ายเผือกได้
ใช่ ใช่จ่ายเผือกได้แน่นอนครับจ่ายเผือกกับจ่ายหัวแน่นอนครับ
อ๋อแน่นอนเลยเหรอคะ ค่ะ
แน่นอนครับเพราะว่าคู่นี้เกิดจากพ่อที่เป็นหัวอินทรีแม่เป็นเผือก
ค่ะ
ครับ ครับสำหรับสามตัวนี้ครับตัวหน้าสุดนะครับที่แก้มแดงสุดเนี่ยก็คือเป็น
ค่ะ
เป็นคู่เกิดเผือก
ค่ะ
คู่เกิดเผือกห้าสิบ ห้าสิบแก้มใหญ่ครับส่วนอีกสองตัวเนี่ยเป็นเป็นคู่เกิดเทาอ่อนตัวหนึ่งแล้วก็คู่เกิดเทาท็อปตัวหนึ่งครับ
ค่ะ
คิดว่าสองตัวนี้เป็นผู้ครับกำลังส่งไปเช็คเพศอยู่
<chuckles> เอากำลังส่งไปเช็คเพศนะคะ
ใช่ครับอย่างที่บอกถ้าเป็นเทาเนี่ยถ้านกอายุเข้าสองเดือนแล้วแล้วผมเช็คดูเบื้องต้นว่าเป็นผู้ผมจะส่งไปเช็คเพศให้ลูกค้า
ค่ะ
ครับ
พี่หนึ่งให้เขากินกล้วยเหรอคะอย่างเดียวเลยเหรอหรือว่า
อ่า หลักๆคือกล้วยครับหลักๆคือกล้วยครับ
ค่ะ ก็คือถ้าเป็นผลไม้เนี่ยเขาจะกินแต่กล้วยเหรอพี่หรือว่าอย่างอื่นได้ไหม
กล้วย อย่างอื่นก็ได้ครับถ้าเราให้มะละกอหรือแก้วมังกรเนี่ยถ้าเราให้แล้วอีกวันเนี่ยเราต้องล้างกรงทันทีเพราะว่าเขาจะมีกลิ่นเหม็นเปรี้ยว
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ครับเพราะงั้นเนี่ยกล้วยเขาจะไม่ค่อยเหม็นเท่าไหร่แล้วการถ่ายขับถ่ายของของนกจะดีเพราะมีโปรตีนเยอะกล้วยเป็นหลักเลยครับสำหรับนกกรงหัวจุก
อ๋อ ค่ะกล้วยเป็นหลักนะคะ ค่ะ นกกรงหัวจุกเขากินอาหารอะไรคะพี่
อ่าเขาจริงๆอาหารนกกรงหัวจุกนี้มีหลายยี่ห้อนะครับแต่ว่าทางผมเนี่ยจะเน้นไปที่ตัวของ
ค่ะ
Nutribird บีสิบแปด
ค่ะ เป็นอาหารของนกกรงหัวจุกโดยเฉพาะไหมพี่หรือว่า
จริงๆเขาเป็นอาหารของพวกนกปากขอครับ
อ๋อ เป็นนกปากขอ
อ่าเป็นนกปากขอ
ค่ะ
ครับ อืมแต่ว่าเราเอามาใช้กับนกกรงหัวจุกได้
ค่ะ
ครับราคาก็จะอยู่ที่ สามพัน บาทพร้อมใบครับ ครับ ทั้งสามตัวนี้เลย ครับ เพราะว่า อ่าตัวนึงเป็นคู่เกิดเผือกกับอีกสองตัวเนี่ยเป็นเป็นคู่เกิดของเทาอ่อนกับ
ค่ะ ค่ะ
กับเทาเทาท็อป
พี่หนึ่งตัวแรกที่เขาบินมาเนี่ยเนี่ยเหมือนตรงหัวเขายังไม่ค่อยมี
ครับ ครับ อ่าครับเขายังยังไม่เต็มครับขนก็ยังไม่เต็ม
คือ อ๋ออันนี้คือยังไม่เต็มใช่ไหมคะเนี่ย
ยังไม่เต็มใช่ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะเห็นตัวคู่เกิดเขาที่เป็นเผือกอยู่ด้านหน้าครับตอนนี้แยกกรงเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ อ๋อถ้าไม่เต็ม ไม่เต็มก็จะเป็นแบบนี้ใช่ไหมคะเนี่ย
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับขนก็ยังไม่เต็ม
ค่ะ
ครับสำหรับ เผือกตัวนี้อะครับเป็น
ค่ะ
ห้าสิบแก้มใหญ่จริงๆต้องเรียกว่าเป็น triple ห้าสิบแก้มใหญ่
ค่ะ
เป็นคู่เกิดของตัวดำเมื่อสักครู่อะครับ
ค่ะ
ครับ อืม เพศเมีย
เพศเมียนะคะ
ตัวนี้เพศเมียใช่ครับ
ค่ะ
ราคาก็จะอยู่ที่ แปดพัน บาทพร้อมใบ
ค่ะ
ครับ
ถ้าเป็นตัวผู้ราคาจะเท่าไหร่พี่
จะตัวผู้เนี่ยจะเริ่มอยู่ที่ หนึ่งหมื่น พร้อมใบแต่ส่วนใหญ่แล้วพอตัวผู้พอแก้มแดงขึ้นแล้วเนี่ยเขาจะเปิดสำนวนได้
ค่ะ อ่า
หมื่นห้าพัน ไปสบายครับแน่นอนสำหรับสายนี้
ค่ะ ค่ะ
ครับเพราะหลายตัวขายไป หมื่นห้าพัน อยู่ครับ ครับ
นกอายุเท่าไหร่นะพี่อันเนี้ย
นี้น่าจะอยู่ที่ประมาณสี่เดือนแล้วครับสี่เดือนแล้วสำหรับตัวนี้
ค่ะ มีคนจองหรือยังคะเนี่ยตัวนี้
ตัวนี้ยังครับยังครับยังครับ
ยังนะคะ ค่ะ
อืม
กรงหัวจุกนี่ถ้าได้ตัวผู้นี่คือราคาจะดีเลยนะคะ
ใช่ใช่ใช่พอเขาร้องสำนวนดีเนี่ยราคาเขาจะจะเพิ่มขึ้น ยิ่งเขาออกสนามแล้วแข่งมีผลงานราคาก็จะยิ่งเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆตามผลงานด้วย
ค่ะ อ่า ค่ะ
ครับ
เปอร์เซ็นต์การเกิดตัวผู้จะน้อยกว่าตัวเมียไหมพี่
น้อยกว่าน้อยกว่าใช่ครับน้อยกว่า
น้อยกว่าใช่ไหมคะ ค่ะ ก็เลยทำให้ตัวผู้ราคาจะสูงกว่าด้วยนะคะ
ครับ ใช่ครับแล้วก็ด้วยความนิยมด้วยความนิยมก็
แล้วก็ตัวผู้ อ่าเน้นไปที่เสียงเนี่ยนะคะ
ครับเพราะตัวผู้จะเป็นจะเป็นตัวที่เรานำไปออกแข่งขันกัน
ค่ะ
ครับ ครับสำหรับตัวนี้ก็เป็นเพศเมียเหมือนกันครับ แต่ว่าเชื้อสายเขาคือเรามีการ ผสมพันธุ์ข้ามสายพันธุ์กับนกนก หัวเขม่า
ค่ะ
ครับทำให้นกไซส์ก็ใหญ่ขึ้นนะฮะแกนเสียงก็จะใหญ่ขึ้น
อ๋อ ค่ะ
ครับ แล้วก็ความแข็งแรงแน่นอนครับเขามีความแข็งแรงกว่านกนกกรงหัวจุกร้อย
ค่ะ
ครับสำหรับตัวนี้เป็นเพศเมียครับ
ตื่นตื่นนิดนึง
ราคา ใช่ครับ ราคาก็จะอยู่ที่ประมาณ แปดพัน พร้อมใบเหมือนกัน
ค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ย ราคาที่ผมบอกว่า แปดพัน พร้อมใบนี้เป็นราคาของลูกนกอายุหนึ่งเดือน
ค่ะ
ตอนนี้เนี่ยเขาแก้มขึ้นแล้วราคาปรับได้นะครับ
แต่อ่า อ่า
แต่ตอนนี้ก็ยังคงยืนอยู่ในราคานี้อยู่
ค่ะ
ราคา
ครับ
อ๋อค่ะ
พิเศษราคา
อ่ายังราคาพิเศษอยู่แต่เดี๋ยวถ้าเขาขนเต็มเมื่อไหร่
ค่ะ จริง
ชุดนี้คือต้องปรับราคาแล้วครับเพราะว่าเขาพร้อมที่จะเข้าไปผสมพันธุ์แล้ว
ๆค่ะ ถ้าถ้าขนเต็มนี่ราคาจะประมาณสักเท่าไหร่พี่
ครับ
จะแพง
ก็จะบวกไป สองพัน เลยครับ
อ๋อ
บวกไป สองพัน
บวกไปอีกสองพันเลยนะคะนี้ค่ะ
บวกไปสองพัน เพราะว่าถือว่าเขาเขาใกล้ที่จะเข้าไปผสมพันธุ์ได้แล้ว เป็นแม่พันธุ์ต่อไปได้แล้วครับ
อายุประมาณเท่าไหร่อะคะพี่
อ่า
ถ้าขน
เจ็ดเดือนแปดเดือนครับ
อ๋อ เจ็ดเดือนแปดเดือน
เราก็จะเริ่มที่ผสมพันธุ์ได้แล้วครับ
ค่ะ
แต่แก้มเนี่ยเขาจะขึ้นอยู่ตอนประมาณอายุสี่เดือน
ค่ะ
แก้มเขาจะเริ่มมีสีสันสวยงามขึ้นแล้วครับพอขนเต็มพวกนี้จะสวยครับ
ค่ะ
ครับ ครับสำหรับตัวนี้เป็นเพศเมียคู่เกิดของเท้าอ่อนนะครับแต่ที่แยกมาไว้กรงเดียวๆเพราะว่าตัวนี้เปิดสำนวนได้
ค่ะ
แล้วก็มีร้องเพลงเบิ้ลสำนวนเดิมๆด้วย
ค่ะ
ก็คือเราจะโชว์ว่านกเชื้อสายเนี้ย
ค่ะ
ไอ คิว ดี
ค่ะ
ครับ ประมาณนั้นครับ
แต่เขาเป็นตัวเมีย
เป็นตัวเมียครับเช็คเพศเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
ซึ่งราคาก็จะอยู่ที่ สองพัน บาทพร้อมใบเหมือนกันครับ
ค่ะ
แต่แต่เราแยกออกมาเพื่อให้ลูกค้าเขาได้เห็นว่าเอ้ยนกที่เราทำการเพาะพันธุ์เนี่ย
ค่ะ
เราคัดสรรที่มี ไอ คิว ดี สำหรับใช้ในการแข่งขันได้อย่างแน่นอน
ค่ะ
ครับ
จะตื่นตื่นนิดนึงนะคะ
ครับตื่นๆนิดนึงครับเขา
ค่ะ
จะกลัวกลัวกล้องนิดนึงครับ
พี่หนึ่งคะนกจากทางร้านของพี่หนึ่งเนี่ย ถ้าลูกค้าซื้อไปเนี่ยก็จะได้รับใบ
ได้รับใบทุกตัวครับได้รับใบทุกตัว
ค่ะ ได้รับใบทุกตัวนะคะซึ่งหลังจากนั้นลูกค้าก็สามารถ
ใช่ครับใช่ครับ
อ่านำไปขึ้นไปจดทะเบียนใช่ไหมคะนี้
อ่าไปจดทะเบียนขอครอบครองได้ครับ
ถือครอบครองนะคะนี้
ถึงครอบครองหรือลูกค้าบางคนเนี่ยที่ไม่สะดวกในการไปเนี่ยก็สามารถที่จะ
ค่ะ
อ่าจัดส่งไปทางทางไปรษณีย์ได้เหมือนกัน
อ๋อ จะส่งไปทางไปรษณีย์ได้ใช่ไหมคะอันนี้
อ่าจัดส่งได้เหมือนกันหรือให้ทาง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 ผมเองเป็นคนดำเนินเรื่องให้ก็ได้เหมือนกัน
อ๋อค่ะก็ก็สามารถคุยกับพี่หนึ่งได้นะคะตรงนี้
อ่าครับตรงนี้ ใช่ใช่ก็จะง่ายขึ้นตอนนี้ก็จะง่ายขึ้นโดยที่เดี๋ยวนี้กรมอนุรักษ์สัตว์ป่าเขาเปิดให้เราสามารถส่งเอกสารออนไลน์ได้แล้วอ่าครับโดยการส่งเอกสารไปทางไปรษณีย์ไม่ต้องนำนกไปนำตรวจด้วยตัวเองแล้วซึ่งสะดวกสำหรับคนเลี้ยงนกมากขึ้นครับ
ค่ะ ค่ะ
สำหรับชุดนี้ครับจะเป็น
ค่ะ
อ่าลูกป้อนของอังกฤษครับ
ค่ะโอ้ลูกป้อนอังกฤษ
เพิ่งล้วงมาเมื่อเช้าเลยใช่ครับ
ค่ะ ค่ะ ของพี่หนึ่งมีอะไรบ้างคะเนี่ย
มีฮอลแลนด์มีอังกฤษมีซากุระ
ค่ะแล้วก็มีกรงหัวจุกเลิฟเบิร์ด
มีครับ มีกรงหัวจุกแล้วก็เลิฟเบิร์ดฟอร์พัส
โอ้เลิฟเบิร์ด forpus นะคะเนี่ย
อ่าครับแล้วก็มี cockatiel ปะปลาย
วันนี้เราได้เห็น ค่ะ
ครับ
เห็นลูกป้อนอังกฤษ
เป็นลูกป้อนอังกฤษใช่ครับ
ค่ะ กี่วันคะพี่หนึ่งอันเนี้ย
เพิ่งล้วงมาเลยก็น่าจะเกือบเกือบเดือนแล้วครับเพราะขนก็เริ่มแตกพลายแล้ว
ค่ะ
ครับ
ราคายังไงคะพี่หนึ่ง
อ่าสำหรับอังกฤษถ้าเป็นลูกป้อนอยู่ที่หนึ่งร้อยบาท
หนึ่งร้อย
อังกฤษลูกป้อน
หนึ่งร้อย
ใช่ครับใช่ใช่ใช่หนึ่งร้อยบาท
โอ้ถ้าถ้าไซส์นี้พี่หนึ่งเริ่มขายหรือยัง
ขายแล้วครับ
อ๋อแต่แต่อย่างนี้น่าจะส่งไม่ค่อยสะดวกไหมพี่หรือว่า
อ่าส่งไม่ได้ครับไซส์นี้ส่งไม่ได้แน่นอน
ใช่ไหมลูกค้าต้องมาดูที่ร้านเองใช่ไหมคะนี้
ลูกค้าต้องมาซื้อที่หน้าร้านเองใช่ก็มีลูกค้าต่างจังหวัดทักมาลูกป้อนให้ส่งซึ่งผมปฏิเสธทุกคนเพราะว่าส่งไม่ได้ครับ
ค่ะ ค่ะ เพราะว่า มันอันมันเสี่ยงต่อน้องนะคะเนี่ยค่ะ
ใช่ตายแน่นอนครับเพราะว่า
ค่ะ
ปกติพวกนกปากขอเนี่ยถ้าเป็นลูกป้อนเนี่ยเขาต้องป้อนทุกๆ สามสี่ ชั่วโมงถ้าเขาไม่ได้ป้อนสักหนึ่งมื้อเนี่ยนกมีอาการเลยครับ
ค่ะ ค่ะเขาเพราะเขายังเล็กกันนะคะ
เพราะงั้นผมผมจะส่งไม่ได้ใช่เขายังเล็กอยู่
ถ้าถ้าส่งเนี่ยเขาจะต้องอายุเท่าไหร่คะพี่หนึ่ง
ก็เป็นพวกไซส์ลงรังก็ประมาณสองเดือน
ค่ะ อ๋อสองเดือนถึงจะน่าจะปลอดภัยนะคะนี้
ใช่ใช่เราต้องดูตัวที่เขากินเก่งแล้ว
ค่ะ อันนี้เขายังเล็กอะนะคะการเดินทางเขาก็จะไม่ค่อยปลอดภัย
ใช่ใช่ใช่ อ่าไม่ไม่ปลอดภัยครับไม่ปลอดภัย
ค่ะมาดูที่ร้านนะคะถ้าเป็นไซส์เล็กกว่านี้หรือถ้าอยากให้ส่งก็ต้องรอให้เขาโต
ใช่มาดูที่ร้านใช่ ต้องรอให้อายุมากกว่านี้
ถ้าอายุมากประมาณเดือนสองเดือนพี่หนึ่งขายเท่าไหร่อะถ้างั้นอะ
สองร้อยบาทครับสำหรับอังกฤษ
ค่ะสองร้อยนะคะเนี่ย
ก็ยังถูกอยู่ดีครับใช่ครับ
ค่ะ
อ่าสำหรับลูกป้อนชุดนี้ครับก็มีอังกฤษอยู่สองตัวครับที่เพิ่งล้วงมาวันนี้เลย
ค่ะ
นะครับตัวสีเหลืองกับสีฟ้า
อ๋อ นี่อังกฤษนะคะเนี่ย
ใช่อังกฤษครับอังกฤษ
แล้วก็สีฟ้าตัวหน้าเห็นไหมคะเนี่ยอ่า
ครับสีฟ้าตัวหน้าใช่ครับ
อังกฤษนะคะ
อังกฤษครับ
อันนี้เพิ่งล้วงมาเหมือนกันนะคะเนี่ย
เพิ่งล้วงมาชุดเดียวกันกับตะกี้ครับ
ก็หนึ่งร้อยเหมือนกันนะคะเนี่ย
หนึ่งร้อยเหมือนกันครับหนึ่งร้อยเหมือนกันครับ
ค่ะ <laughs> สวยขาวนี่นะคะเนี่ย อันนี้เนี่ยค่ะเนี่ย
อ่าสำหรับตัวสีขาวนี้เป็นฮอลแลนด์ธรรมดาครับหกสิบบาท
ค่ะ ฮอลแลนด์ หกสิบนะคะ
หกสิบบาทลูกป้อน
ไซส์นี้ค่ะ
ใช่ครับใช่ครับ
อันนี้เพิ่งล้วงกันมาเลยนะคะน้องอาจจะยังไม่ค่อยสวยนะคะ
เพิ่งล้วงมา
ขนยังไม่เต็ม
ครับ
นี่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 เลิฟเบิร์ดซนชะ
ครับตัวนี้ก็ ล้วงมาได้สัก
ค่ะ
ห้าวันแล้วครับสำหรับเลิฟเบิร์ด
ค่ะ
อ่าเขามีสองตัวแต่ขายไปแล้วตัวหนึ่ง
ไม่ขอบตานะคะ
อ่าไม่ขอบตาครับตัวนี้
ค่ะโอ้ยังเล็กมากเลยเนี่ยกี่วันเนี่ยพี่หนึ่ง
ครับ อ่าอ่า ตัวนี้ก็เดือนกว่าแล้วครับเป็นพาย
<laughs> โอ้
เป็นพาย
สนนะเราอ่ะ ไม่นิ่งเลย
นนนนนน ครับ
<laughs> ราคายังไงคะ
ห้าร้อยบาทครับห้าร้อยบาท
ห้าร้อยนะคะ
ใช่ครับ
มาก
ขอบตาไม่ขอบตาพี่หนึ่งขายห้าร้อยเหมือนกันไหม
ห้าร้อยใช่ใช่ใช่
แล้วถ้าไซส์โตกว่านี้นะคะ
ก็ห้าร้อยเหมือนกันครับ
อ๋อห้าร้อยเหมือนกันนะคะ
ใช่ครับ ห้าร้อย ส่วนชุดนี้เป็น forpus ครับ
ค่ะ
นี่เขาเริ่มกินเองได้แล้ว
อ่าเริ่มกินแล้วค่ะกินโชว์เลย
อ่าครับ ครับ forpus เนี่ยราคาจะอยู่ที่สี่ครับซึ่งตอนนี้ก็ราคาก็
ค่ะ
ดีขึ้นมาสักนิดนึงแต่หน้าร้านเราก็ยังคง
<laughs>
อยู่ที่ราคาเดิมๆอยู่
ค่ะ
pastel green เนี่ยราคาเราจะอยู่ที่ประมาณเจ็ดร้อยบาท
ค่ะเจ็ดร้อยนะคะ
เจ็ดร้อย ครับส่วน dilute dilute เนี่ยถ้าเป็น
ค่ะ
dilute อยู่ที่ประมาณเจ็ดร้อยถึงหนึ่งพันบาทอยู่ที่ความสวยงาม
ค่ะ
ถ้าติด turquoise สีแบบชัดๆอย่างนี้ก็ หนึ่งพัน บาทได้
อันนี้ก็เริ่มกินเองแล้วนะพี่หัดแทะไปแล้วนะกินเองแล้วใช่ไหม
ครับ ใช่ใช่ กินกินเองได้แล้วใช่ครับ
ค่ะ มีมาเรื่อยๆนะคะพี่อันนี้
มีเรื่อยๆครับมีเรื่อยๆ
ค่ะ
ที่ฟาร์มก็จะเน้นพวกสี dilute กับพาสเทลเยอะ
ค่ะ
ครับทำไว้หลายคู่ ครับสำหรับ ชุดนี้ครับเป็นเลิฟเบิร์ดนะครับ
ค่ะ
นกโตแล้วครับประมาณสี่เดือนขึ้นสี่เดือนขึ้นไปแล้วครับ
ค่ะ
พร้อมผสมพันธุ์อยู่ที่ห้าร้อยบาททุกสีครับสำหรับเลิฟเบิร์ด
ค่ะตั้งแต่ลูกป้อนยันนกโตพี่หนึ่งก็
ครับ นกโตราคาเดียวมาเลย
ขอบไม่ขอบก็ห้าร้อย
ขอบไม่ขอบราคาเดียวใช่ครับ
ค่ะ
ใช่ใช่เพราะส่วนใหญ่เลิฟเบิร์ดเนี่ยลูกค้าเขาจะชอบ อ่าลูกป้อนซะมากกว่าเพราะเขาจะไปเลี้ยงให้คุ้น
ค่ะ ค่ะ
พอนกโตแล้วจะเริ่มจะขายยากแล้วเพราะงั้นเราต้องรีบขายตั้งแต่ที่เป็นลูกป้อนอยู่
ค่ะ ค่ะ
ครับ
แต่ลูกป้อนพี่หนึ่งก็ออกมาเรื่อยๆนะคะอันนี้
เรื่อยๆครับเรื่อยๆช่วงนี้เริ่มออกมาแล้วครับสำหรับเลิฟเบิร์ดออกมาก็ลูกค้าก็สนใจพอสมควร
ค่ะ ค่ะเขาออกทั้งปีไหมพี่
ครับ อืมจริงๆเขาทั้งปีอะครับแต่ว่าช่วงช่วงหน้าหนาวเนี่ยเขาจะออกเยอะ
ค่ะ อ่า ค่ะ
อืมเขาจะออกเยอะกว่ากว่าช่วงอื่น
ค่ะก็มีบางช่วงที่ออกมากออกน้อยอย่างนี้เหมือนกัน
ๆใช่มีบางช่วงออกมากออกน้อยใช่ครับ ครับสำหรับหงส์หยกฮอลแลนด์ครับหน้าร้านเราก็คือร้อยหนึ่งร้อยบาททุกสีเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ นี่นกโตพร้อมทำไหมเนี่ยพี่หรือว่า
สีสวยๆเยอะ เนี่ยพวกนี้เพิ่งลงรังมาทั้งนั้นเลย
โอ
เพิ่ง้ลงรังทั้งนั้นเลยครับ
ค่ะ
อืม
อันนี้ก็คือเพิ่งลงรังนะคะเนี่ย
เพิ่งลงรังครับ
ค่ะ
เพิ่งลงรัง
พี่หนึ่งขายราคาเดียวกันหมดเลย
เดียวหมดเลยครับเดียวหมดเลยหนึ่งร้อยบาท
ค่ะ หนึ่งร้อยนะคะ
ใช่ใช่ใช่บางตัวยังจับได้สบาย
ไซส์นี้ เริ่มส่งให้ลูกค้าได้หรือยังไซส์นี้
อ่าได้ครับไซส์นี้ส่งได้แน่นอนกินกินเองเก่งแล้ว
อ่า ค่ะ ค่ะถ้าถ้าไซส์ลูกป้อนเล็กกว่านี้พี่หนึ่งขายเท่าไหร่นะหกสิบ
ครับ หกสิบ
ค่ะถ้าไซส์นี้ก็คือหนึ่งร้อย
หนึ่งร้อย
ไซส์นี้เริ่มส่งได้แล้วนะคะ
อ่าส่งได้ครับ
อันนี้ก็ของฟาร์มพี่หนึ่งเหมือนกันนะ
อ่าใช่ครับใช่ครับ
ค่ะมีออกมาเรื่อยๆออกทั้งปีนะคะ
ออกทั้งปีเลย ออกทั้งปี ล้วงได้ตลอด
ค่ะ
นะครับ ครับสำหรับกรงครับที่ร้านก็มีเหมือนกันครับเทียบกรงถ้าเป็นไม้สักอ่าไม้สักงานช่างก็อยู่ที่หนึ่งพันหกร้อยบาท
ค่ะ อ๋อพี่หนึ่งขายกรงด้วยนะคะเนี่ย
อ่าขายกรงด้วยเพราะบางคนมาซื้อนกเขาไม่มีกรง
ค่ะ ค่ะ
ครับส่วนสำหรับกรงกรงทั่วไปอะครับก็หนึ่งร้อยแปดสิบถึงสองร้อยบาทนะครับราคาขึ้นมานิดนึงสองร้อยบาทครับ
ค่ะ อันนี้เท่าไหร่อะคะเนี่ยพี่อันเนี้ย อันนี้สองร้อย
ใช่ใช่ใช่สิบห้าซี่สองร้อยถ้าสิบสามซี่ร้อยแปดสิบบาท
ค่ะ ค่ะอาหารก็มีนะคะพี่หนึ่ง
ครับ อาหารมีครับมีครับ
ค่ะมีอาหารด้วยมีอะไรด้วยนะคะเนี่ย
อ่ามีมีมีครับ
ค่ะร้านพี่หนึ่งเปิดทุกวันไหมคะเนี่ย
ครบเนี่ย เปิดทุกวันครับไม่ไม่หยุดเลยแต่ว่าเปิดหลังเที่ยง
ค่ะ หลังเที่ยงทุกวันเลยเหรอคะ
เปิดหลังเที่ยงทุกวันเลยครับ
จนถึงกี่โมงคะตอนเย็น
บางทีผมก็อยู่จนสองสามทุ่มเลยถ้าลูกค้าจะเข้ามาเอา
ค่ะ
มามาซื้ออย่างเงี้ยคือโทรมาบอกได้ผมก็รอได้
ค่ะ
ไม่ไม่ปัญหาครับ
พี่หนึ่งมีเพจหรือว่า Facebook ไว้ให้ลูกค้าติดตามไหมคะเนี่ย
มีมีครับมีมีครับบ้านนกสนามบินน้ำคนรักนกนะครับสำหรับ
ค่ะ
Facebook
ค่ะ
ทักมาได้เลยครับ
ร้านของพี่หนึ่งก็จะตั้งอยู่ตรงตลาด
ตลาดสมบัติบุรีตรงทางเข้าออกตรงทางเข้าออกตรงข้ามกับเซเว่นเลยครับ
ค่ะ
ครับ
อยู่ตรงขาออกนะคะเนี่ยค่ะ
อยู่ตรงขาออกใช่ครับใช่ครับ
ค่ะ
ตรงขาขาออกเลยสังเกตง่ายครับ
ค่ะ อยู่ตรงขาออกเลยนะคะ
ครับ
ถ้าขาออกก็อยู่ทางซ้ายมือ
ใช่ใช่ถ้าขับเลยร้านก็ยูเทิร์นกลับมาได้นะครับ
ค่ะค่ะ
ตรงวงเวียนยูเทิร์นกลับมาได้แล้วสามารถที่จอดจอดได้ที่จอดสะดวกครับที่จอดสะดวก
ค่ะ
ครับ
พี่หนึ่งเปิดร้านสายเพราะว่าอะไรคะ ช่วงเช้า
เพราะว่าช่วงเช้าเนี่ยผมจะต้องให้อาหารนก
ค่ะ
อ่าให้อาหารนกอยู่ในฟาร์มเพราะงั้นเนี่ยผมจะวางโทรศัพท์ทิ้งเอาไว้ไม่ได้ตอบใคร
อ๋อไปอยู่ในฟาร์มก่อน ค่ะ
อ่าครับ
อ๋อ ค่ะ
แต่ช่วงเจ็ดโมงถึงแปดโมงเช้าเนี่ยผมยังอยู่ที่ร้านมามาให้อาหารนกกับให้อาหารหนอนนก
ค่ะ ค่ะ
ครับเพราะด้านในเราเราเลี้ยงหนอนด้วย
ค่ะ
อ่าครับแล้วก็จะมาป้อนลูกนก ครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นช่วงเช้าเนี่ยผมจะยุ่งถ้าใครทักมาช่วงเช้าผมอาจจะไม่ได้ตอบ
ค่ะ
ครับแล้วช่วงบ่ายผมก็จะมาไล่ตอบทุกคนครับ
ค่ะ
แต่อาจจะช้าหน่อยเพราะบางทีถ้าลูกค้าเข้ามาเราก็ไม่ได้ตอบ ครับ
คลิปนี้เราก็พาชมนกที่ร้านหนอนสยามกันแล้วนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งไว้คอยแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับทุกๆวันนะคะ แล้วพบกันคลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบาย